สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ตั๊ก ศิริพรกราบขอโทษเจ้าภาพ หลังปฏิเสธรับงานรัวๆในช่วงปีใหม่ เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับ ตั๊ก ศิริพรอยู่ยอด โดยทางด้าน ตั๊ก ศิริพรเริ่มต้นร้องเพลงตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี โดยการเดินสายประกวดที่จังหวัดนครสวรรค์บ้านเกิด จากนั้นเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี ได้เข้าประกวดร้องเพลงของสยามกลการ และได้รับรางวัลนักร้องดีเด่น จากนั้นจึงได้เข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัวค่ะ จากการสนับสนุนของแจ้ดนุพร แก้วกาญจน์นั่นเองค่ะต่อมาทางด้านชีวิตในวงการของ ตั๊ก ศิริพรเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นสุดๆค่ะ เพราะไม่ว่าเจ้าตัวจะออกรายการใด ก็ต้องโด่งดังเป็นพลุแตกแทบทุกรายการเลยก็ว่าได้ โดยปัจจุบัน ตั๊ก ศิริพรมีรายการประจำเป็นจำนวนมาก แต่จู่ๆกลับมีข่าวออกมาว่า ตั๊ก ศิริพรเตรียมเกษียณตัวเองจากวงการบันเทิง ล่าสุดทางด้านตั๊กขอโทษเจ้าภาพปฏิเสธรับงานในช่วงปีใหม่ เพราะอยากใช้เวลาในช่วงเทศกาลกับครอบครัว โดยทางด้าน ตั๊ก ศิริพรได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า ขอกราบขอบพระคุณบรรดาเจ้าภาพที่ติดต่องานปีใหม่เข้ามาทุกปี ตั๊กต้องกราบขอโทษเจ้าภาพทุกท่านด้วยนะคะ เนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่ที่ตั๊กไม่ได้รับงานมานานหลายปีแล้วไม่ใช่ไม่อยากรับนะคะ แต่เทศกาลปีใหม่พี่ตั๊กอยากไปใช้ชีวิตอยู่กับคุณแม่ที่ต่างจังหวัด พาท่านไปทำบุญไปทานข้าวกันในครอบครัว อยากไปอยู่ใกล้ชิดท่านนะคะ ให้ท่านมีความสุข ต้องกราบขอบพระคุณและขอโทษเจ้าภาพหลายๆท่าน ที่ติดต่อเข้ามาด้วยนะคะ ให้ตั๊กรับใช้โอกาสต่อไปนะคะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก ที News ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ